โอเคครับ
ไป save save warp ก่อนนะครับ save warp ก่อน save warp ตรงนี้ก่อน เนี่ย save warp ตรงนี้ก่อน ตรงกลางเมือง โอเคนะพร้อมนะ อ่ะเข้า warp
จันฮุยอัดคลิปด้วยนะ
อ่าอ่าแล้วแล้วเข้า warp มาครับ เข้า warp มาเสร็จออกขวามาก่อน ออกขวามาก่อน เดี๋ยวเราเล่นโซนด้านหน้าก่อนนะอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับ ออกขวามาก่อน ดูฝัดผมเป็นหลักนะ เนี่ยเห็นฝัดไหม เห็นฝัดไหม ตัวโซนนะ อย่าให้ขาดนะครับ ตัวโซน พยายามเว้นระยะหาพื้นที่แล้วก็เล่นให้ได้ ใครไม่ได้บีกดหนึ่งขึ้นมา ใครไม่ได้บีกดหนึ่ง โอเคหมด แก้ไขในนี้ครับ สมโชคครับ สมโชคพยายาม ก่อนเข้า warp อ่ะแอปแอดนะแอปแอดสลับ ฟอร์โจ๊กแอปแอดสลับฟอร์โจ๊กนะจำไว้นะแอปแอดสลับ
เอ้ยยังไม่ได้ของปั๊มเลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วครับ
โอเคโอเค
มีมีเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ซื้อเองก่อนเลยครับตอนนี้
ซื้อเองก่อน
ได้ได้
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเบิกตอนหลังนะคนไหนที่ซื้อเองอ่ะ
ค่อยไปเบิกตอนหลังเดี๋ยวเราเล่น
อีกมาเบิกกับพี่ก็ได้
อ่าเล่นเล่นมันๆก่อนนะ อันนี้เล่นมันๆมาจ่อหน้าวามาจ่อหน้าวามา จ่อหน้าวามา เราเล่นด้านหน้าก่อนนะ เรายังไม่โถมเข้าไปนะใจเย็นนะ เดี๋ยวเข้าไปเราบีบขึ้นบนนะครับ อ่าจ่อหน้าวาบีบเข้ามาใกล้ๆบีบเข้ามาอย่าเพิ่งเข้านะ รอจังหวะเหมือนเดิมนะ ถ้าผมสั่งสามสองหนึ่งยังไม่เข้านะ ยังไม่เข้านะใจเย็น สามสองหนึ่งเข้า ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง
บ้านโล่งนะบ้านโล่ง
อ่าสามสองหนึ่งบีบออกขวามา บีบออกขวามาแรงขึ้นเรื่อยๆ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 โอเคบีบลงล่างมาบีบลง
ไอ้ไส้กรอก
อย่าเพิ่งไปตีตัวดำนั่นตัวดำอย่าไปตีอย่าเพิ่งไปตีใครตีตัวม็อบ
ล่างมาเห็นปัดผมมาบีบลงล่างมา บีบลงล่างมาบีบลงล่างมาบีบลงล่างมา ดูฝัดผมไว้ดูฝัดผมไว้บีบมาบีบมาทำ damage เข้าไป ทำ damage เข้าไปตั้งโซนด้านล่างนี้ตั้งโซนด้านล่างนี้ก่อนตั้งโซนด้านล่างนี้ก่อนบีบมาครับบีบมาครับ บีบมาตั้งโซนด้านล่างบีบมาเก็บเก็บ crusader ด้านหน้าไปอย่าเพิ่งรีบเข้านะอย่าเพิ่งรีบเข้าเห็นฝัดผมไหมตัวโซน ไหนไปเล่นด้านบนก่อน ไหนไหนไปเล่นดิไหนไปโบดิไหนไปโบดิ ทำไมไปยืนอย่างนั้นน่ะไปทำ damage ก่อนยังไม่เข้าใจเย็นทำ damage ออกไปทำ damage ให้หมดก่อน มาเล่นก่อนมาเล่นก่อนทำ damage ออกไปตัด damage ออกไปตัด damage ออกไป ตัด damage ออกไปเก็บไปทีละตัวเก็บไปเก็บไปกดขุดด้วยกดขุดทำ damage ออกไปครับทำ damage ออกไป ทำ damage ออกไปโอเคทำ damage ออกไปด้านหน้าเห็นเปล่าเห็นเปล่าตัวในวงอ่ะ
ไม่รู้ขยับแลน
ทำ damage ไป ปัดผมเปล่าขยับขึ้นมาสิตัวโซนอ่ะขยับขึ้นมาก่อนตัวโซนขยับขึ้นมาทำ
ขยับแลนขึ้นหน่อยอะ
damage ออกไปไหนออกไปล้วงครับไหนออกไปล้วงไหนออกไปล้วงโบเรื่อยๆไหนออกไปล้วงครับมีเวลาห้านาทีนะเล่นหน้าบ้านนะมีเวลาห้านาทีนะเล่นก่อน
ขยับ ขยับแลนออกมาหน่อยพี่
เนี่ยขยับมาด้านหน้าสิครับขยับมาด้านหน้าก่อน
ขยับแลนออกมาหน่อย
เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา
ดูฟัดดูฟัด
เดินออกมาทำ damage ออกไป เก็บไปโอเคเล่นไปเล่นเทสแซดไปก่อนเทสแซดด้านขวาเห็นเปล่า เล่นเฮแซดไป เรื่องรีบเข้าไปโอเคเล่นข้างหน้าก่อนเล่นข้างหน้าได้ก่อน เก็บไหนในดงเก็บไหนในดงตัวเดียวเนี่ยเก็บไหนในดง เก็บไหนในดง โอเคสวยบีออกมาบีออกมาบีออกมาเล่นให้ได้ก่อนเล่นให้ได้ก่อนโอเคบีบไป คุมโซนให้ได้เก็บเก็บในโซนให้ได้ให้ได้เยอะสุดก่อนโอเค dispel หน่อย dispel ในดงหน่อย dispel dispel ตัวในดงหน่อย วีอย่าลงซอมในดงนะเก็บ damage ออกไปทำ
ปัดหน่อย
damage ออกไป
สโตนเคิร์ด
ทำ damage ออกไปเรื่อยๆทำ damage ออกไปเรื่อยๆ
ปัดหน่อยสโตนเคิร์ด
ทำ damage ออกไปเรื่อยๆ ทำ damage ออกไป
ดำมันออกมาเล่นแล้ว
เออรอรอรอใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทำ damage ออกไป โอเคบีบบีบขวามาบีบขวามาเห็นปัดผมไหมบีบโซนขวามาใครตายเติมไวมาบีบโซนขวามาบีบโซนขวามา เก็บเตะในดงเตะในดงก่อน เก็บเตะในดงให้ได้ก่อนบีบขวาออกมาบีบขวาออกมา ใครตายเติมไวมาบีบขวาออกมาตั้งโซนให้ได้ไหนไหนโบครับไหนโบด้านหน้าให้ได้ ไหนโบด้านหน้าให้ได้ เล่นไปเล่นไปเล่นไปใครตายเติมเข้ามาใครตายเติมเติมไวหน่อยใครตายไหลเข้ามา เก็บในดงให้ได้ก่อนเก็บในดงให้ได้ก่อนเทสแซดอ่ะในดงเต็มเลยเปล่า เก็บให้ได้ก่อนเก็บเสกก่อนเสกตัวเดียวอ่ะโอเคสวยเสกลงแล้วเติมเข้ามา บีบเข้ามาเก็บในดงให้ได้ก่อน อีกห้าทีอีกห้าทีค่อยค่อยอ่าน บีบเข้ามาครับตั้งโซนด้านขวาได้ตั้งโซนด้านขวาได้เก็บในดงให้หมดโอเคสวย dispel เรื่อยๆดี
โอ้ยโดนปลด
dispel เรื่อยๆไหนเข้าไปโบเลยไหนเข้าไปโบเลยตัวหลุดอ่ะเห็นป่ะแดนตัวเดียวอ่ะโบไป โบไปโอเคสวย ดีมากดีมากเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆโอเคลงด้านหลังโอเคสวย ต่อยไม่ตายนะลงด้านหลังอ่ะเก็บหน่อยเก็บหน่อยมันกดฟรีอ่ะโอเคสวยดีไหลในดงตัวหนึ่งไหลในดงตัวหนึ่ง ใครตายเติมมาไวใครตายเติมมาไวใครตายเติมมาไว ใครไม่ได้มีคนหนึ่งอ่ะ
แลนเข้ามาดอน
เดโวไว้เดโวไว้เซฟเซฟ
ข้างใน ในหินแถบสองข้างนะ
เซฟสวย ทำดีทำดีถือว่าได้อยู่เก็บไหนลงไป เทียตัวเทียตัว ไม่ต้องเสียดายปั๊มนะกดปั๊มหน่อยก็ได้นะไม่ต้องเสียดายปั๊มนะเราเล่นเต็มนะเวลาเราเล่นวอลไม่ต้องเสียดายปั๊มโอเคไป ดีมากครับสวยสวยอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราบีบเข้าห้องนะ
ด้วย
อ่ะยกโซนมายกโซนเข้าบ้าน
ในห้องมีแถบสองข้างนะจันหุย
เออไม่เป็นไรยกโซนมายกยกโซนมายกโซนมายกโซนมาฟาดผมเป้ายกโซนมาใครตายเติมไวเลย
เอบิวหน่อยเอบิวหน่อยเอบิวหน่อย
บีบเข้าไปดำบีบดำเข้าไปบีบดำเข้าไปแรงขึ้นเรื่อยๆบีบดำเข้าไปแรงขึ้นเรื่อยๆ
เอบิวหน่อย
โอเคสวยบีบไปจอดหน้าวาร์ปเลขสามบีบไปบีบใครใครใครตายเติมไวมาบีบไปครับจอดหน้าวาร์ปเลขสามเก็บเก็บเตะก่อนเห็นเปล่าเตะตัวเดียวเก็บเตะลงก่อนเก็บเตะลงก่อนเก็บเตะตัวเดียวให้ลงก่อนเตะแตะตัวเดียวเลยเตะเตะแตะตัวเดียวเลยเก็บเตะ
เอบิวหน่อย
ไปโถมไปก่อนเออ
เก็บเตะได้ก่อนเก็บเตะได้ก่อน อาชูได้อาชูเลยเก็บเตะได้ก่อนโอเคจอดหน้าวับเตะยังไม่ตายเลยเห็นเปล่าเตะยังไม่ตายเลย เก็บเตะได้ก่อน
โอ้ยเนอะ จานชอน
เตะกับแดนอ่ะเห็นเปล่าเตะกับแดนอ่ะมองต่อยหน่อย เตะกับแดนอ่ะ โอเค บีบมาบีบมาเรื่อยๆบีบมาเรื่อยๆบีบมาเรื่อยๆใครตายกันไวโอเคสวย เสกยังไม่ตายเลยโยงอ่ะ เก็บเสกหน่อย เสกยืนยืนตลอดเลยนะเสกตัวเดียวเลย เสกตัวเดียวเลยยืนตลอดเลยเห็นเปล่า เสกตรงอ่ะบีบมาใครตายบีบมาใครตายบีบมาเรื่อยๆใครตายบีบมาเรื่อยๆโอเคสวย อ่ะจอหน้าวามาจอหน้าวาแอดขึ้นแอดขึ้นแอดขึ้นบีบมาหน้าวามาแอดขึ้นแอดขึ้น
โอ้จานหมูอีก
บีบมาครับสมโชคสมโชคอยู่ไหมโอเคสวยแอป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 ไม่ใช่แอป
ปล่อยเขาโกงเลยดิ
โอเคสวยอ่ะจอหน้าวามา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 จอหน้าวาจอหน้าวามาบีบมาบีบมาจอหน้าวา
แลนแทนรุดหน่อย
จอหน้าวาเสกมาเสกมาเสกมา
ตอนแลนแทนรุดหน่อย
จอหน้าวา
แลนหน่อยพี่แลน
จอหน้าวามาบีบมาเลยบีบมาเลยไม่ต้องสนใจแล้วจอหน้าวามาจอหน้าวามา
เยลโล่หมดเยลโล่หมด
อ่ะสาม
ตามพัดแลนแทนรุดหน่อย
สอง สามสองหนึ่งเข้าเข้าเลยยืนนิ่งเข้าเลยยืนนิ่งเข้าเลยยืนนิ่ง เข้าเลยยืนนิ่งนะ สามสองหนึ่งไหนเข้าไปล้วงไหนเข้าไปล้วงตัวโซนบีบออกขวาตัวโซนบีบออกขวาตัวโซนบีบออก
โอ้ยเหี้ยโดนกดแรกเลย
ตามพัดแลนแทนรุดหน่อยแลนแทนรุดหน่อย
ขวามา ตัวโซนบีบออกขวาไปไถแคบหน่อยตัวโซนบีบออกขวามาตัวโซนบีบออกขวามาไหนล้วงอย่าเกินนะไหนล้วงอย่าเกินระยะนะโอเคสวยบีบไปบีบไปบีบไปสวยงามสวยงามเล่นอย่างนี้แหละดี
โอ้
บีบไปครับบีบไปบีบไปบีบไป ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นบีบมาครับบีบมาตั้งโซนให้ได้โอเคสวยทำ damage ออกไปทำ damage ออกไปกลางแรงขึ้นในดงหน่อยอย่า storm ในดงครับอย่า storm ในดงอย่า storm ในดง
เยลโล่รุดหมด
สตอม ตายไปนานแล้วตาย
อย่า storm ในดง
ไม่มีแลน
แลน
โอเค
ไม่ได้สตอมผมไม่ได้สตอม
เยลโล่รุด
อ่า
ตาย
หมดรุด
ไหลมาไหลมาไหลมา
บอก รุดบอกจานพัดอยู่ว่าให้แลนแทนหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าไหลมาครับไหลมาไหลมา เรายังไม่เรายังไม่จัดเต็มนะไหลมาก่อนนะไหลมาก่อนนะใครตายรอหน้า warp นะใครตายรอหน้าบ้านนะจัดจัดยาให้พร้อมใครตายรอหน้าบ้านจัดยาให้พร้อม ใครตายแล้วรอหน้าบ้านเลยจัดยาให้พร้อมนะอย่าเพิ่งเข้านะ โอเคถือว่าดีนะถือว่าตั้งโซนเล่นได้อยู่เอาใหม่เอาใหม่
อดอีกแล้ว
เอาใหม่ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่นะเอาใหม่ เซตยาให้พร้อมนะครับเรียกได้เรียกได้แล้วใช่ไหม
ได้นานแล้ว
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องเรียกเนี่ย พอถึงห้องหินข้างในอ่ะถ้ารู้ว่าบ้านจะแตกอ่ะไปรอไปรอด้านหน้าวาร์ปนะ
ลุงลุงตัวตัวเคลือบอยู่ไหมครับลุง
อยู่ครับให้เคลือบเลยไหม
ยังยังไม่ต้องเคลือบยังไม่ต้องเคลือบ มาครับรอ ออกมา เอา sanctuary มาเอา sanctuary
หนึ่งนะหนึ่งนะ
อัดเต็มนะครับอัดเต็มนะครับคือต่อไปเนี่ยตายเสร็จ ตายเสร็จไปที่ safe เตรียมเตรียมยาก่อนนะค่อยเข้ามาเล่นนะ ยี่สิบนาทีสุดท้ายนะมาเดี๋ยวเราบุกบุกพื้นที่สุดท้ายแล้วมา อ่ะ พร้อมนะ
ยัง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 แป๊บนึง
ใครไม่ได้บีกดหนึ่งนะ ใครไม่ได้บีกดหนึ่งนะใครไม่ได้บีกด อ่าโอเคเอานะ ทำไมมันน้อยจังคนอ่ะอ่ะจอดหน้าวามาจอดหน้าวามา
นึงครับเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งแป๊บนึงนะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพื่อนจอดหน้าวามาเฉยๆเดี๋ยวรอเพื่อนใส่จูลี่ไว้ใส่จูลี่ไว้ลุงไปเอาไปเอาเลือดก่อน
แป๊บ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  เอ ผมเซ็ตของแล้ว
อ่าไปเอาเลือดให้พร้อมก่อนโอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีเวลาเยอะไปเอาเลือดก่อนไปเอาเลือดให้ได้ก่อนใส่จูลี่ สวยอย่าเพิ่งรีบเข้านะอย่าเพิ่งรีบเข้านะใส่จูลี่แอมแลนไว้
เอบีหน่อยครับ
โอเค
เอบีหน่อยเอบีรู้หน่อย
อ่าเดี๋ยวดีให้โอเค อ่าทางนี้ไหลนะทางนี้ไหลเข้าจอดหน้าวามเลขสามนะไม่ต้องรีบเข้านะจอดหน้าวามเลขสาม อ่าจอดหน้าวามมาครับจอดหน้าวามมา สามสองหนึ่งเข้าครับ โอเคสวยเปิดแรงก่อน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 เปิดแรงขึ้นก่อน
เน็ตหลุด
อ้าวเนี่ย ผ่านโอเค
จานจานพัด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 แทน
แทนแทนพี่รุ้เลยครับ
มามา
เออแลนแทนนี้
มาไหลมาครับไหลมาด้านล่างครับไหลมาเรื่อยๆโอเคแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเก็บเอสได้ก่อนเก็บเก็บเอสได้ไปโอเคสวยทำ damage สวยมามาไหลลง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 มาไม่ต้องเก็บ
สวยสวยสวยไหลลงมาสวย
ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาจ่อหน้าวาร์ปเลขสามจ่อหน้าวาร์ปเลขสามไหลลงมาไหลลงมาจ่อหน้าวาร์ปไว้ ไหลลงมาจ่อหน้าวาร์ปไว้
ไหลเลยคนเราเยอะรีบไหลเลย
ไหลลงมาจ่อหน้าวาร์ปไว้อ่ะจ่อหน้าวาร์ปนะจ่อหน้าวาร์ปไม่ต้องทำ damage นะอ่ะสามสองหนึ่งเข้าเข้าแล้วยืนนิ่งนะเข้าแล้วยืนนิ่งนะเข้าแล้วยืนนิ่งเข้าแล้วยืนนิ่ง โอเค
เฮ้ย
สามสองหนึ่งตัวโซนบีบออกขวาตัวโซนบีบออกขวาตัวโซนบีบออกขวาโอเคกดปั๊มหน่อยแรงขึ้นหน่อยแรงขึ้นหน้าวาร์ปหน่อยตัวไหนเข้าไปล้วงเลยไหนเข้าไปล้วงโอเคขุดให้หน่อยขุดให้หน่อยขุดหน้าวาร์ปให้หน่อยโอเคเก็บตัวไว้โอเคแรงขึ้นสวยบีบไปบีบไปทำ
แล้ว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 
damage ไปทำ damage ออก ทำ damage เข้ากลางไปทำ damage เข้ากลางไปโอเคสวยทำ damage เข้ากลางไปดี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  save หน่อย
อย่าแรงนะ
ขึ้นเรื่อยๆโอเคสวยครับสวยกดปั๊มได้กดปั๊มหน่อยนะโอเคบีบมาครับบีบมาเห็นฟาดผมไหมบีบมาบีบมาเปิดแรงขึ้นเรื่อยๆบีบมาบีบมาเปิดแรงขึ้นบีบมา
ปัดขึ้นมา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 
เห็นเปล่าเห็นเห็นฟาดผมเปล่าบีบมาครับบีบมาเรื่อยๆบีบมาเรื่อยๆ
เหี้ยโดนปลดสัตว์เอ้ย
ตัว damage เดินมาตัว damage เดินมาตัว damage เดินมาบีบมาครับเปิดแรงขึ้นเรื่อยๆสวยทำ damage เข้าไปทำ damage เข้าไปดำก่อนทำ
รุดมาแล้วรุดมาแล้วรุดมาแรงรุดมาแรง
damage เข้าไปดำก่อนทำ damage เข้าไปดำก่อนตัว damage เราหายหมดเลยนะนายเข้าไปล้วงเลยนายเข้าไปล้วงดำก่อนนายเข้าไปล้วงดำก่อนแรงขึ้นเรื่อยๆโอเคสวยโบไปโบไปโบไปโบโอเคดำหมดแล้วดำหมดแล้วบีบขวาดำหน่อยเอ้ยบีบซ้ายเข้าดำหน่อยบีบซ้ายเข้าดำ
ให้เรียกเปล่า
เรียกได้เรียก
หน่อย ตัว damage ทำ damage ไปบีบซ้ายเข้าดำหน่อยทำ damage เข้า
แม่
เรียกนะ
ซ้ายไปตัวโซนเห็นป่ะตัวโซนเดินมาขวาตัวโซนเดินมาขวาตัวโซนเดินมา
งแม่งโบแม่งบาสผมตลอดเลย
เรียกแล้วนะ
ขวาทำ damage เข้าไป ตัวตัวโซนลงมาขวาทำ damage เข้าไปโอเคไหนไหนเข้าไปโบก่อนไหนไหนเข้าไปโบดำก่อนไหนเข้าไปโบดำก่อนไหนเข้าไปโบดำก่อนโอเคโบยหมดโบยหมดโอเคสวย โบยหมดโบยหมดแรงขึ้นในหินหน่อยแรงขึ้นหินหน่อย
แล้ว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 
แรงขึ้นหินหน่อยโอเคสวย ตีหินเลยตีหินเลย ตัว damage ทำ damage ไปตัว damage ทำ damage ข้ามไปเก็บตัวในดงหน่อยเก็บตัวในดงหน่อยเก็บตัวในดงหน่อย เก็บตัวในดงหน่อยครับโอเคสวยครับ
โดนกดสัตว์
ตีหินไปครับทำ damage ไปทำ damage ไปทำ damage ตัวในดงไว้โอเคสวยเราตั้งโซนดีมากเลยนะตั้งโซนดีมากเลยนะทำ damage ไปเรื่อยๆใครตายตัวไปมา
แตกเหี้ยบ้าน
ใครได้วะ กี่
เกม
แตก
กี่โมได้วะโอเคไหลไปครับไหลไป
มัว เกมมัวได้
โอ้เฉย
จานการไปรอเรียกเลยจานการรอเรียกกับลุงเลย
ไหลแล้ว
เรียกไปแล้วเมื่อกี้
เอาเรียกไปแล้วเหรอ
เรียกไปแล้ว เรียกได้อีกที สี่เก้า
โอเค
ใช่ใช่เรียกทีสี่เก้า
อ่าที่ที่หลังรอรอก่อนนะรอก่อนนะอย่าเพิ่งรีบเรียก
มันอยู่ กิวลุงหมดอะ เข้าไม่ได้
อืม
รอรอคำสั่งผมก่อนอย่าอย่าเพิ่งรีบเรียกเพราะว่า
อ้าวเข้าไปเลยเหรอ
อย่าเพิ่งรีบไปนะอย่าเพิ่งรีบไป
ไปหมดแล้ว เข้าไปหลายคนแล้ว
ฟังหน่อยฟังหน่อยนิดนึงนิดนึงอ่ะไหลเข้ามาเลยอ่ะอ่ะถ้าไหลมาไหลไหลมาเปิดเปิดแลนหน้าวาไปเปิดแลนหน้าวาไม่ได้โอเคสวยอ่ะถ้าไหลมาแล้วเดิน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 มาเดินมาเรื่อยๆมา
เอามาก่อนเอามาก่อนรวมใหม่
ถ้าไหลมาแล้วเดินมาเรื่อยๆมาโอเคสวยมา เดินมาครับเดินมาไหลเข้ามาเลย
เอาครับ
ไหลเข้ามาเราหาจุดเรียกได้ ไหลเข้าไปหาจุดเรียกได้ ไหลเข้ามาครับคูเดโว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 
ครับ
คูเดโวไปเดโวคูเดโวกี่ครับเดโวครับคูเดโวกี่เดโวหน่อย คูเดโวกี่ไปเดโวหัวหน่อย คูเดโวกี่ไปเดโวหัวหน่อย
ได้ได้ได้ไปอยู่ไปอยู่
โอเคเรียกให้ได้โอเค หัวอยู่ด้านขวาครับหัวอยู่ด้านขวาไปเดโวหน่อยเก็บน้องในดงเก็บน้องในดงตัวโซนตั้งโซนไว้ด้านนอกเห็นเปล่าโอเคสวยไหลมาไหลมาไหลขึ้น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 มาเห็นฟาดผมเปล่าไหลขึ้นมาตัวโซนมาจัดโซนตรงนี้ตัวโซนจัดโซนมาบีบขวามาตัวโซนบีบขวามาเปิดแรงขึ้นเรื่อยๆโอเคสวยครับสวยครับไหนเข้าไปล้วงเลยไหนเข้าไปโบก่อนไหนเข้าไปโบ
แตก
โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วกว่านี้นะเร็วกว่านี้นะเร็วกว่านี้นะเล่นให้ไวกว่านี้หน่อยเอาใหม่เอาใหม่
ไว
จ่อเลยจ่อเลยเร็วจ่อเร็ว
เข้าไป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 เอาให้ไวกว่านี้นิดนึง
โอ้โหดำแม่งเติมไวจัดดูดิ
เอาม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 าเข้ามาเข้ามาเข้ามาไหลมาครับไหลมาเลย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 
เออต่อยผิดตัว
ไหลมาไหลมาเปิดแรงขึ้นเรื่อยๆดีดีสวยสวยสวยไหลมาไหลมาครับไหลมาไหลเข้ามาเรื่อยๆครับไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปเลยไหลเข้าไปเลยตอนนี้เป็นบ้าไหลแล้วไหลเข้ามา ไหลเข้ามาตอนนี้เป็นบ้าไหลแล้ว
เอ้ยเดินไม่ได้
โอเคสวย แรงขึ้นหน่อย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 
เดี๋ยวนึงนึง
โอเคสวยแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วล้วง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 ไหนเข้าไปโบครับไหนเข้าไปโบหน่อยไหนเข้าไปโบไหนเข้าไปโบตัวโซนมาตัวโซนเห็นฝัดผมเปล่าตัวโซนมาตัวโซนมาตัวตัวโซนเห็นฝัดผมเปล่าทำ
แล้วแล้วแล้ว
damage ออกไปทำ damage ขึ้นไปไหนเข้าไปล้วงไหนเข้าไปล้วงเล่นไหนเข้าไปล้วงเล่นให้ได้โบให้หมดก่อนนะโบให้หมดก่อนตัวโซนเห็นฝัดผมเปล่าตั้งโซนมาตรงนี้เห็นฝัดผมเปล่าตั้งโซนมาไหนเข้าไปเต้น
อาเจียนขึ้นมาอาเจียนขึ้นมาอาเจียนขึ้นมาอาเจียนอาเจียนติดมือมึงนี่หว่าอาเจียนติดมันว่ะ
ไหนเข้าไปเต้นเขียวไหนเข้าไปเต้น ล้วงเข้าเฮดได้ก่อนผมเข้าเฮดได้ก่อนไหนผมเข้าเฮดได้ก่อน ไหนผมเข้าเฮดได้เก็บโพดามไป เอ้ยเก็บเก็บเฮดได้ไป เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นดำในดงเปล่าเห็นดำในดงเปล่าทั้งตั้งโซนทำ damage เข้าไปโอเคไหนเข้าไปโบครับไหนเข้าไปโบโอเคไหนเข้าไปโบก่อนไหนเข้าไปโบให้หมดก่อนทำ damage ขึ้นไป กดยาเขียวหน่อยอาเจียน โอเคสวยทำ damage ขึ้นไปทำ damage ขึ้นไปทำ damage เข้าไปในดงทำ damage เข้าไปในดง ทำ damage เข้าไป
ตามพับไปลบแรงมันหน่อยครับ
อ่าเข้าไปล้างแรงหน่อยโอเคล้างแรงหน่อยโอเคสวยตั้งโซนมาด้านขวาตั้งโซนมาด้านขวาตัวโซนตั้งโซนมาด้านขวาเก็บมองเก็บมองเห็นเบ้าเก็บมองเห็นเบ้าเก็บมองในดงก่อนเก็บมองในดงก่อนโอเคโบโบไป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 โอเคดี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 
ขึ้นมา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 ตัวโซนขึ้นมา เก็บแล้ว
ทำ damage ข้ามไปทำ
บวมดิสหน่อย
damage ข้ามไปทำ damage ข้ามไปโอเคตีก่อนตีหินก่อนตีหินไหนตีหินเลยไหนตีหินเลย
วิโดนดำวิโดนดำเสกในดงครับเสกในดง
ลุงได้เรียกยังจานแพทบีบเข้ามาหน่อยจานแพทอย่าลืมแหลมๆดิจานแพทบีบเข้ามาทำ damage ข้างใน
แลนหินหน่อยแลนหินหน่อยแลนหินหน่อย
เออแลนหินหน่อยโอเคสวย
แลนหินหน่อย
โอเคสวยทำ damage เข้าไปทำ
ดงไม่มีแลนนะ
damage เข้าไปใส่ damage เข้าไป
เชี่ยเอ้ย
ดงไม่มี
ไหนเรา
หินไม่มีแลนนะหินไม่มีแลนนะหินไม่มีแลนนะ
แลนดงไม่มีแลน
ไหนเราหมดแล้วนะทำ damage เข้าไปหน่อยเก็บเก็บ
ยังอยู่ตีอยู่
มีมีมียังอยู่ยังอยู่
ตีอยู่
เข้าเข้าไปในดงเข้าไปในดงดำ รวมเข้าไปในดงดำก่อนรวมเข้าไปในดงดำ dispel ด้านหน้าหน่อย
โซนเราไม่มีแลนโซนเราไม่มีแลนโซนเราไม่มีแลน
dispel ด้านหน้าหน่อย เรียกได้เรียก คิวลุงอ่ะเรียกได้ยัง
เรียกไปแล้วครับ
เรียกไปแล้วนะสองคิวนะรวมตามหมดก่อนอาตีหินเลยตีหินเลยจังหวะนี้เราได้หินแล้วตีหินไปตีหินไปตีหินไป
อีกนาทีหนึ่งครับอีกนาที ตีอยู่
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้ว
แลนดงคนนึงครับแลนดงคนนึงแลนดงคนนึง หมดนะเนี่ยแต่
เฮ้ย ไม่ได้ ตี
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไหลมาไหลมา
เหี้ย แน่
นัว
เตรียมยาปั๊มก่อนนะเตรียมยาปั๊มก่อนนะ
ตาบไม่คมเลยเว้ย
คมเลย
ห้าสิบนาทีสุดท้ายนะเตรียมยาปั๊มก่อนเตรียมยาปั๊มก่อนเรายังตีหินไม่ได้เลยนะเอาเอาให้ได้สักครั้งก่อน
ตาบไม่คมนะ
อ่าเอาให้ได้สักครั้งก่อน
ทำให้คมเลยนะ
เที่ยววันนี้เน็ตรุนยังบ่อยเลยฝนตก สัตว์เอ้ยโมโหแล้ว
แค่เน็ตมือถือเลยครับ
อ่าไหลเข้ามาครับไหลเข้ามาปั๊มได้ปั๊มเลยนะยาปั๊มได้ปั๊มเลยไม่รอ ปั๊มได้ปั๊มมา ไหลเข้ามาครับไหลเข้ามา
ไม่คนไหนจะให้เคลือบเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ
อย่าพึ่งครับเคลือบเคลือบอีกเดี๋ยวรอครั้งสุดท้ายครับ
ด้านบน
อีกสักสามนาทีลงอีกสักสามนาที
มามามาไหลเข้ามาครับไหลเข้ามาไหลเข้ามา ไหลเข้ามาก่อนเดี๋ยวเรียกได้อีกรอบนึงอ่ะค่อยเคลือบไหลเข้ามาก่อน ไหลเข้ามาก่อนครับไหลเข้ามาก่อน
เฮียแม่งดักเลยนะวะสัตว์
มาไหลเข้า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 มาเรื่อยๆ ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ได้อีกทีหนึ่งนะได้อีกทีหนึ่งต้องต้องต้องบ้านให้แตกนะไหลมาครับไหลมาครับเข้าไปแลเลยเข้าไปแลให้ได้ ทำ damage ไปทำ damage ไปทำ damage ไป ของเราต้องเติมไวกว่านี้นะของเราเติมไวกว่านี้นะของเขาตีบ้านแตกเนี่ย เรียกได้อีกทีตอนกี่นาที
เรียกได้แล้วครับเรียกได้แล้ว
เจอกันแล้ว
เรียกได้แล้วรอหน้าบ้านเลยเรียกได้แล้วรอหน้าบ้านเลยรอหน้าบ้านรอไหล
ว่าติดเคิร์ด ติดติดเคิร์ดแก้หน่อย
การชาร์จกับลุงอย่าเพิ่งเข้านะ
โอเค
เอามาแล้วเดี๋ยวเราตาย
เอาไว้เอา
คนอื่นเรียกเข้ามาเรื่อยๆคนอื่นเรียกเข้ามาเรื่อยๆรอเรียกรอเรียกคนอื่นเรียกเข้ามาเรื่อยๆ
ก่อนแป๊บนึง
คนอื่นเรียกเข้ามา
แกนเฮียอะไรกูควาย
คนอื่นบีบเข้ามาคนอื่นบีบเข้ามาทำ damage ไปคนอื่นบีบเข้ามาทำ damage ไปดีแล้วแต่กูดีมากทำ
แกนกูอย่ามาแกนกู
damage ใส่เข้าไปโอเคเจนสวยทำ damage เข้าไป
โอเค
ทำ damage เข้าไปโอเคดีสวย
แตกแตก
ไม่ได้เว้ย
ตั้งโซนด้านหน้า
แตกแตก
ไอ้สัส
ตั้งโซนด้านหน้านี้ตั้งโซนด้านหน้านี้ตั้งโซนด้านหน้าอย่าเพิ่งเรียกนะอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งรีบเรียกตั้งโซนไว้เติมไวเติมไว
เออ ไอ้มาเว้ย
hunter หน่อย hunter วาง trap หน่อย hunter วาง trap หน่อย
เฮียแม่งมาโคตรเร็วโคตรไวเลยเฮีย
อ่ะเรียกทีนึงเรียกทีนึงเข้ามาเรียกทีนึงเข้ามาเรียกทีนึงเข้ามาเรียกทีนึงตั้งโซนด้านขวา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เข้ามาเรียกเขาเอ้ยไม่ไม่ต้องเรียกดิอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกไม่ทันแล้วไม่ต้องเรียกนะไม่ต้องเรียกนะรอเรียกอีกทีนึงอย่าเพิ่งเรียกนะอย่าเพิ่งเรียกนะทำ damage ไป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 อย่าเพิ่งเรียกนะครับอย่าเรียกนะอย่าเรียกนะอย่าเพิ่งเรียกนะทำ damage ออกไปทำ damage ออกไปทำ damage ออกไป พีคพีคไป Sanctuary หน่อยครับพีคไป
โดนใบ
Sanctuary หน่อยล้าง land ไว้ล้าง land หินไว้ทำ Sanctuary ล้าง land หินไว้โอเคทำ damage ออกไป ล้าง land หินไว้โอเคสวย Sanctuary หน่อย Sanctuary หน่อย บีบมาบีบมาขวาตัวโซนบีบมาขวาตัวโซนบีบมาให้ได้ทำ damage ออกไปตัวโซนบีบมาให้ได้ทำ damage ออกไป
ได้หินแล้วได้หินแล้วได้หินแล้ว
แก้หินแก้ land หน่อยแก้ land ในหินหน่อย Sanctuary ขึ้นหน่อยแก้ land หิน
แก้แล้ว
Sanctuary ขึ้นหน่อย
นี่คนต้องตีน
แก้ land หิน Sanctuary ขึ้นหน่อย แก้ land หินไว้โอเคสวย
แก้แล้วแก้แล้ว
save ไว้นานที่สุด save ไว้ให้นานที่สุด
ไหนวิ่งเข้าไปโบดงหน่อยนะครับดงคนอื่นอ่ะ
การการรอเรียกด้านหน้าการการรอเรียกด้านหน้าการการกับลุงรอเรียกด้านหน้า การการกับลุงรอเรียกด้านหน้า
แก้แล้ว
อ่ายังไม่ตายเดี๋ยวรอตายก่อนนึง
เออ
เดเดโวเดโว
ตายเลยปล่อยตายปล่อยตายได้ปล่อย
อ๋อเดโวอยู่เหรอ
เออ
ปล่อยตายได้ปล่อยตายเลยปล่อยตายได้ปล่อยตายปล่อยตายได้ปล่อยตายไปรอด้านหน้าเลยใกล้แตกแล้ว
โอเค
Sanctuary ขึ้นเรื่อยๆ Sanctuary ขึ้นเรื่อยๆโอเคตัวโซนทำ damage หาระยะนะตัวโซนหาระยะแล้วทำ
กูตาย
damage ออกไปนะอย่าไปยืนในดงนะตัวโซนอ่ะ ตัวโซนอ่ะหาระยะทำ damage ออกไปดีสวย dispel เรื่อยๆโอเคสวย ตัว damage ทำ damage ด้านซ้ายหน่อย ที่มันยืนยืนข้างหินซ้าย โอเคทำ damage ไป ทำ damage ไปทำ damage ไป ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วแก้แรงในแก้แรงหินหน่อยโอเคสวย Sanctuary Sanctuary ขึ้นดี ดีดีดี ทำ damage ไปทำ damage ไปเรื่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆ โอเคแตกโดดเข้าเลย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 โดดเข้าเราเรียกให้ได้โดดเข้าเราเรียกให้ได้
แตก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 
โดดเข้าเราเรียกเลยหาจุดเรียกเลยหาจุดเรียกเลยตรงไหนก็ได้จุดเรียกเลย
ไอการต้องเรียกต้องเรียกครับตรงนี้แหละตรงนี้แหละอาจารย์
อ่าหาจุดเรียกให้ได้ตรง
เรียกอะไร
สักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง
เออเรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เรียกเลยครับเรียกเลยที เรียกย่างเรียกแล้วบอกด้วยนะเรียกแล้วบอกด้วย
แล้วเรียกอยู่เสร็จแล้วเรียกเสร็จแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
เรียกไม่ไป
คิวการเรียกแล้วคิวการเรียกแล้วข้างในตาตั้งโซนแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้ว
โอเค
เอาไงเรียกแล้ว
ตั้งเลย ตั้งเลยเรียกให้ได้เรียกให้ได้
เรียกแล้วอยู่หน้าห้องหินแล้ว
แล้วเรียกแล้วคิวการเรียกแล้ว
เออเซฟไว้ตั้งโซนไว้ผมจะได้เดินเข้าไปอยู่
ช้าแล้ว
โอเคสวย อ่ะ แอปแอดขึ้นแอปแอดขึ้นแอปแอดขึ้น
เอาก็คือไปทางซ้ายดิผมอยู่อยู่ตรงเนี้ย
สาม สอง หนึ่งเข้า เข้า เข้า ยืนนิ่งหน่อยนะเข้ายืนนิ่งนะ
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
โอเคสวยบีบขึ้นมาบีบขึ้นมาตัวโซนตั้งโซนขวาตัวโซนตั้งโซนขวามาตัวโซนตั้งโซนขวามาเจมเจมอย่าไปตากูอย่าไปยืนตรงนั้นขึ้นไม่ได้ตั้งโซนออกขวามาโอเคนายเข้าไปล้วงดำนายเข้าไปล้วงดำด้านบนเห็นเปล่านายเข้าไปล้วงดำนายเข้าไปล้วงดำโอเคสวยเต้นกรีดแอด
โอ้ยเหี้ยไอ้ได้กดอีกแล้ว
หมดจับนะ
จานแพทเข้าไปจานแพทเข้าไปเต้นเขียวหน่อยจานแพทไปเต้นเขียวหน่อยโอเคสวย โอเคตั้งโซนมาตั้งโซนมาตัวโซนตั้งโซนขวาล่างมาเห็นเปล่าขวาล่างอ่ะขวาล่างตัวโซนอ่ะโอเคเก็บน้องในโดหน่อยโบดำมันต่อยเรานะเก็บน้องในโบหน่อยนายเข้าไปโบดำนายเข้าไปโบดำนายนายเข้าไปโบดำด้านซ้ายก่อนนายเข้าไปโบดำด้านซ้ายก่อนนายเข้าไปโบดำด้านซ้ายก่อนโอเคห้านาทีนะห้านาที แลนเขาโบดำโอเคสวยเก็บแอลกอฮอล์เก็บแอลกอฮอล์ก่อนเก็บแอลกอฮอล์ก่อนเก็บไม่หมดค่อยตีหินเก็บไม่หมดค่อยตีหินโอเคสวย ล้วงไปล้วงไป
เชี่ยโดน โดนต่อยตาย
แลนหินแล้วแลนหินแล้ว
โอเคสวยตีหินไว้ตีหินไว้ตีหินเลยตีหินเลยตีหินเลยห้าทีนะห้าทีนะตีหินเลยตีหินไว้ตีหินไว้โอเคสวยทำ damage ออกไปด้านล่างทำ damage ออกไปทำ damage ออกไปด้านซ้าย ทำ damage ออกไปด้านซ้ายเก็บแอลกอฮอล์ให้ได้ทำ damage ไป
เฮียไหนในดงแม่งเคลียร์ไม่ได้ทีวะสัตว์
ทำ damage ไปทำ damage ไปสวยทำ damage ไปสวยแล้วทำเดียวทำเดียวทำ damage ดีก่อน สวยแล้วสวยแล้วทำ damage ไปทำ damage
เคดงให้หน่อยเคดงให้หน่อย
ตีหินหน่อยใครตายเติมไวนะใครตายเติมไวนะกดปั๊มหน่อยใครตายเติมไวกดปั๊มหน่อย
แลนหินแล้วแลนหินแล้ว
โอเคสวยครับตีไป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 จังหวะนี้ได้นะต้องได้นะตีไปตีหินไป ตีหินไป ใครตายเติมไวมาใครตายเติมไวมาเก็บตัวในดงหน่อย
มาทีเหอะ
เก็บตัวในดงหน่อยใครตายตัวเอ้ยสวย
ไม่ได้เว้ยไอ้สัส
ตั้งหวามาตั้งโซนมาตั้งโซนมาด้านหน้าตั้งโซนมาด้านหน้าวางแถบเลยวางแถบเลยวางแถบเลย
มือเปล่าอีกแล้วอ่ะ
วางแถบเลย วางแถบเลยวางแถบยาววางแถบยาวตั้งโซนไว้ตั้งโซนไว้โอเควางแถบยาว
ตามมันไวมากเลยเฮีย
ขวา ขวาจับขวาจับขวาจับขวา
เอาแถบมาปะเนี่ยฮัลโหล เอาแถบมาปะเนี่ย วางแถบหน่อยเออวางแถบหน่อย
<laughs>
เฮ้ยเอาแถบมาปะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยวางแถบเป็นปะเนี่ยอาเจียน
โอ้โหแทบไปเหรอ
เฮ้ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย
วางแถบวางแถบไว้โอเคทำ damage ไป
เอ บี ให้เจมส์ดิเอ บี ให้มันดิ
วีมีตัวเดียวเองนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย วีมีตัวเดียว
ไม่ เอบี ให้มันน่ะ
วิต่างด้วย
วีมีตัวเดียวมองมองมองเก็บมองในดงเก็บมองในดงเห็นเปล่ามองในดงอ่ะเก็บก่อนใครตายเติมไวมาเลยใครตาย
โหลโหลโหล
เฮ้ยมีมีคนมีมุดอยู่ตรงหินตัวหนึ่งขุดหน่อย
เติมไวมา ใครตายเติมไวมาพีเข้าไป sanctuary เลยครับพีเข้าไป sanctuary พีเข้าไปแซนหินไว้
โหลโหล
พีเข้าไปแซนหินอย่าให้มันเรียกหินนะทำ
บนแล้ว
damage ไปทำ damage ทำ damage ตรงนี้ไว้ตัวโซนมาตัวโซนเห็นผมเปล่าตัวโซนมาตั้งโซนตรงนี้ตัวโซนมาตั้งโซนเก็บไปทำ damage ไปบีบขึ้นมาครับบีบขึ้นมา
ไหนแม่งตามจังเลยลุงเรียกได้ปะ
บีบขึ้นมาบีบขึ้นมา โอเคเรียกไม่ได้แล้วใจเย็น
ได้ครับ
บีบมาบีบมาบีบมาแซนหินไว้แซนหินไว้พีทอยู่ไหนพีทแซนหินหน่อย พีทแซนหินหน่อย
เข้าไม่ถึง
แต่แล้ว
ก๋วยจั๊บอยู่ไหนก๋วยจั๊บอ่ะ
โดนที่ไหนโดนโดนไม่ได้
แต่แล้วแต่แล้ว
ตัวอื่นบีบขึ้นมาเลยตัวอื่นบีบขึ้นมาไม่เล่นหน้าวาร์ปแล้วบีบขึ้นมาเลยบีบขึ้นมาตรงหินเลยบีบขึ้นมาตรงหินโอเคแซนไว้โอเคสวยทำ damage ออกไปทำ damage ออกไปถอยได้ถอยนะ
ที่บอหิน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 
เหลือเวลาสี่นาทีนะเซไม่อยู่เหลือเวลาสี่นาทีเซไม่อยู่
แตแล้ว
ที่บอหิน
เนี่ยตาย
เหลือเวลาสี่นาทีเซไม่อยู่แก้แลนในดงหน่อยโอเคสวยแก้แลนที่หิน sanctuary ไว้ทำ damage ออกไปในดงทำ damage ออกไปทำ damage ในดงหินไว้ทำ damage ในดงหิน
หินดนตรีหินดนตรีหินดนตรี
ปลดให้หมดปลดให้หมดทำ damage ในดงหินปลดให้หมด
หินดนตรี
ทำ damage ในดงหินปลดให้หมดโอเคสวยปลดให้หมดปลดให้หมดไหนโบในหินรัวๆไหนโบที่หินรัวๆ
แก้แล้ว
sanctuary ขึ้นไว้ sanctuary ขึ้นไว้แก้แลนหน่อยแก้แลนที่หินหน่อยโอเคสวยนั่นแหละสวยเต้นกรีดหน่อยเต้นกรีดหน่อยเต้นกรีดไว้เต้นกรีดไว้
แก้แลนหินหน่อยแก้แลนหินหน่อย
ดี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 
แก้แล้วแก้แล้ว
เต้นกรีดไว้เออดีดีดีปลดไว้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 ดี
ไอ้ที่วอหินดิ เออ
hunter hunter ตัวโซนเต็มมาด้านขวาเปล่าตัว
แก้แล้วแก้แล้วลงแทนเลย
โอเคแก้แลนแก้แลนอีกทีนึงแก้แลนอีกทีนึง
เฮียใครดิสกูจังวะ
Sanctuary ขึ้น
แก้แล้วแก้แล้ว
โอเคแก้แล้ว Sanctuary ขึ้น Sanctuary ขึ้นรัวๆอัดได้อัดเต็มนะสามนาทีสุดท้ายนะอัดได้อัดเต็มเรียกได้เรียก Sanctuary ขึ้นใครตายเติมไวใครตายเติมไวแก้แรงแก้แรง Sanctuary ขึ้น
แลนไม่มีดงไม่มีแลนดงไม่มีแลน
สวยจับแรงขึ้นเรื่อยๆเอ้ย Sanctuary ขึ้นเรื่อยๆโอเคสวย
ไปไป กำลังรีบไป
โอเคสวยแก้แรงไว้โอเคสวยเอ้ยไอ้เหี้ยแตก
แลน
ไหลไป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 
ไม่ได้
ยังไม่ได้อีกวะ ไหลไปไหลไปไหลไปสามนาทีนะทันอยู่
ทันอยู่สามนาทีทันอยู่ทันอยู่
สามนาทีทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่เรียกได้ไหมเรียกได้เรียกเรียกได้อีกทีปะ
ต้องครบแล้ว
อีกนานนะ
อ่าไม่เป็นไรเข้าไปเลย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  เข้าไปเลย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  สามนาทีอ่ะ เอาให้ทัน สองนาทีนะสองนาทีนะ เข้าไปครับวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยไม่ทันแล้วกดปั๊มไม่ได้เยอะสุดกดปั๊มไม่ได้เยอะสุดเข้าไปเลยเข้าไปเลยแรงขึ้นเรื่อยๆครับแรงขึ้นเรื่อยๆสามนาทีนะทันอยู่นะ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
โอเคสวยเรียกเลยเรียกเลยสวย
เรียกแล้ว
เรียก
ในหิน
โอเคดีเรียกยัง
ดีแล้วดีแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปตี เข้าไปตี
แลนหินแลนหิน
แลนหินหน่อยแลนหินหน่อย โอเคสวยเข้าไปแลนหิน ไหลมาไหลมาไหลมาเรื่อยๆไหล
แล้วแล้ว
ไหลเลยไหลเลยโถ
มาเรื่อย
แลนหินแล้วแลนหินแล้ว
มเลย
ๆแลนหินแลนหิน ตัวโซนเห็นเปล่าเห็นปัดผมเปล่าตัวโซนอ่ะ ตัวโซนบีบมาบีบมา แก้แลน บีบดามให้ล่วงก่อนบีบดามให้ล่วงก่อนเข้าไปถมดามก่อนโอเคสวยเข้าไปถมดามก่อนเข้าไปถมดามก่อนถมดามให้หมดก่อนถมดามให้หมดก่อนถมดามให้หมดก่อนอย่าเพิ่งรีบเล่นนะถมดามให้หมดก่อนมีเวลาตอนนี้
แลนหินแล้วแลนหินแล้ว
ถมดามให้หมดก่อนถมดามให้หมดก่อนถมดามให้หมดก่อนโอเคสวยทำ damage ไปทำ damage ไปไหนตีหินเลยทำ damage ไหนตีหินเลย
แลนดงไม่มี
โอเคทำ damage ไปสวยสวยสวยได้บ้านตรงนี้ได้บ้านตีหินไปตีหินไปตีหินไป
ไอ้เหี้ยไอ้ตาย
ทำ damage เข้าไปทำ damage เข้าไป
แลนดงหน่อยที่แลนดงแลนดง
ทำ damage เข้าไปกดอัดปั๊มหน่อยนะอัดปั๊มหน่อยนะอัดปั๊มหน่อยนะ
อยู่ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่แลน
เนี่ยเนี่ย
โอเคแรงขึ้นหน่อยแรงขึ้นหน่อย
ปั๊มการ์ดมีหินอยู่
ไอ้เหี้ยทำไมของเราหายหมดเลยวะ
แลนไม่ขึ้นอีก
โล่หมด
ไหนเรา
ลุงเรียกยัง
แรงขึ้นหน่อยแรงขึ้นหน่อยฮัลโหลไอ้เหี้ยไหนร่วงหมดเลย
เรียกแล้วผมเรียกไปแล้ว
นาทีเดียว
โหลโหลมันเริ่มตายแล้วมันเริ่มตายแล้วมันเริ่มตายแล้วผมก๊อปการ์ดใน
เร็วเข้ามา ตีหน่อยตีหินหน่อยตีหินหน่อยเร็ว
ห้องอยู่
ตีหินหน่อย
กินแล้ว
แรงขึ้นหน่อย แรงขึ้น
แลนแล้ว
โอเคแรงขึ้น แรงขึ้นตีหินไป
โหลโหลโหลเหี้ยกูต้องแตก
ผมช่วยไปเต้นแอนในดงผมช่วยไปเต้นแอนในดง โอ้เฮียไม่ทันหรอกเนี่ยตีหินไปตีหินไป
เยลโล่หมด ไอ้เหี้ย
กดปั๊มหน่อยกดปั๊มหน่อย
ยี่สิบวิ
ตายตายแล้วเหี้ย
ตีหินไปกดปั๊มหน่อย
ตาย
ไอ้หนุ่ยแม่งแซนไอ้เหี้ย
แก้แรงหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮียไม่ทันว่ะแก้แรงหน่อยแก้แรงหน่อย
กี่วิวะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สามสิบ
ไม่ทันเอาตีหน่อยเอาแล้ว ตีหน่อยตีหน่อย
ติว
ต้องแก้แรงอ่ะต้องต้องแรงหน่อยอ่ะแต่จูรี่เรื่อยๆเลย
ไม่มีเยลโล่หมด
เยอะอย่าโลภหมด
yellow หมดอีกโอ้โหเอ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยตีไปยังไม่จบยังไม่จบตีไปก็ได้ตีไปก็ได้ยังไม่จบตีไปก็ได้
ขอโทษเลยว่ะ
มีสิทธิ์ได้อยู่นะมีสิทธิ์ได้อยู่นะไหนเราอยู่เยอะนะ
คิดว่าสองร้อยจะพอไม่พอจริงด้วย
ตีตีหินหน่อยกดตีหินหน่อย
เฮ้ยได้โอ้โหเหี้ย
ตีแล้ว
เฮ้ยได้ว่ะเอาไม่ได้
บ้านหมดด้วยไอ้สัตว์เอ้ย เว้ย
อะไรวะ